ค่ะ Hello all students. Okay, I am Teacher Pam. Okay, I think you remember me. Okay, today I have a lesson about you. Okay. อ่าวันนี้คุณครูนะคะจะมีเรื่องเป็นคำศัพท์นะคะง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องของ animals มาสอนนะคะ คราวนี้ นักเรียนคำว่า animals แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ animals แปลว่า สัตว์ค่ะเก่งมากนะคะ animals แปลว่าสัตว์นะคะ คราวนี้คุณครูมีคำถามให้ก่อนนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนได้ทราบว่า เอ๊ะความรู้ของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองดูนะอ่ะคุณครูมีเป็น puzzle เป็นคำถามนะคะอ่ะดูนะ Who am I? Who am I? อ่ะนักเรียนดูนะคะว่านักเรียนสามารถทายได้ไหมว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไรนะคะ You can see me underwater. I can swim well. I can play in big waves. Some call me Nemo. Who am I? อ่านักเรียนทราบไหมคะว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไร คืออะไรนะคะ ได้ไหมเอ่ยนะคะอ่ะ You can see me underwater คือคุณสามารถเห็นฉันใต้ใต้น้ำนะคะ I can swim well ฉันสามารถว่ายน้ำได้ดี I can play in big waves ฉันสามารถเล่นบนคลื่นใหญ่ ๆ ได้นะคะ Some call me Nemo บางคนก็เรียกฉันว่า Nemo ฉันคือใครคะ Who am I? ฉันคือใครคะอ่ะดูเฉลยนะคะ อ๋อ ถูกกันหรือเปล่า I am a fish. I am a fish คือฉันคืออะไรคะ ฉันคือปลานะคะ ฉันคือปลาอ่ะคำต่อมาค่ะ มาทายกันซิว่าคืออะไร Who am I? Who am I? I am big and gray. I have a lot of friends in Africa, Thailand and India. I have big ears and long nose. Who am I? Who am I? คือใครคะ ใครได้ไหมเอ่ย อ่า ลองทายคิดนะคะ ลองทายซิ อันนี้คือความรู้ที่ผ่านมาแล้วนะคะ อ่ะ มาลองดูกันนะคะ I am big and gray. ฉันตัวใหญ่แล้วก็มีสีออกไปทางไงคะ เทาๆ I have a lot of friends in Africa. ฉันจะอยู่เป็นมีเพื่อนมากมายอยู่ที่แอฟริกา Thailand ที่ประเทศไทย and India ที่ประเทศอินเดียค่ะ I have big ears and long nose คืออะไรคะ ฉันมีหูที่ใหญ่แล้วก็มีจมูกที่ทำไมคะ ยาว Who am I? ได้ยังคะ อ่า มาดูเฉลยกันนะคะ อะไรเอ่ย โอเค I am an elephant. I am an elephant คืออะไรคะ ช้างนั่นเอง ต่อมาค่ะ Who am I? Who am I? I am fast and small. I am gray and white. I love cheese. They call me Mickey. Who am I? อ่าได้ไหมคะ ได้ไหมลูก อ่า เอามาดูกันนะคะ I am fast and small. ฉันเร็วมากแล้วก็ตัวเล็กนิดเดียวเอง I am gray and white. ฉันมีสีเทาแล้วก็ออกเป็นสีขาวด้วย I love cheese. ฉันชอบเนยแข็งนะคะ They call me Mickey. บางคนก็เขาก็เรียกฉันว่า Mickey. Who am I? ฉันคือใครคะลูก เดากันถูกไหม อ่ะ มาดูค่ะ เฉลยคือ I am a mouse คืออะไรคะ อ่า คือหนูค่ะ เก่งมาก อ่ะ คราวนี้นักเรียนคะ คุณครูจะมีคำศัพท์ให้ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์นี่เองนะคะ แต่ว่าครูแบ่งเป็นสองประเภทนะคะสองประเภทก่อน ประเภทแรก คือ farm animals farm animals รู้จักคำว่า farm ใช่ไหมลูก อ่า farm คือสถานที่ที่มันคะเลี้ยงสัตว์ถูกไหมลูก ที่เราไว้รับประทานนะคะลูก อ่า เรามาดูกันว่าสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มมีอะไรบ้าง อ่ะดูนะคะ ตัวแรกเลย รู้จักตัวนี้ไหมอ่า คนไทยเรียกว่าอะไรคะ แกะใช่ไหมลูก อ่า คราวนี้ศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่าแกะคืออะไรคะ sheep นะคะ sheep นะคะ sheep ที่แปลว่า แกะนะคะ อ่า the next ค่ะคำต่อมา อะไรเอ่ย bird นะคะ bird ที่แปลว่า นกค่ะ ต่อมานะคะ the next นะคะ อะไรเอ่ย วัว อ่า วัว วัวภาษาอังกฤษว่าอะไร อ่ะมาดูนะคะ cow cow ที่แปลว่า วัวค่ะ นี่คือตัวอะไรเอ่ย อ่า เป็ดนะคะ เป็ดภาษาอังกฤษว่าอะไร duck duck อ่า ต่อมานะคะ เออ ตัวนี้คือแพะใช่ไหมลูก แพะภาษาอังกฤษว่า goat goat อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ โอ้ตัวนี้อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้รับประทานในทานเนื้อนะลูก แต่ว่าใช้ทำไมคะ ใช้เลี้ยงนะคะลูก ไว้ใช้งานเนอะอ่ะ ดูสิคะมีอะไรบ้าง ใช้คำนี้นะคะ ม้าภาษาอังกฤษว่าอะไร อ่า horse นะคะ horse อ่ะ อันนี้นักเรียนคงตกใจว่า เอ๊ะ มันมายังไง อันนี้คือหอยทาก หอยทากส่วนใหญ่ในประเทศไทยอาจจะไม่ได้ไม่ได้นิยมเลี้ยงกันนะคะ แต่ว่าถ้าทางฝรั่งเศสนี่คือเป็นอาหารยอดฮิตเลย นั่นคือ snail snail ที่แปลว่าหอยทากนะคะลูกนะคะ ต่อมาเป็นเอ่อเป็นสัตว์ที่ทุกคนรู้จักกันดีเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ไก่ใช่ไหมลูก อ่ะ ไก่ภาษาอังกฤษว่าอะไร chicken chicken ค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ต่อไปเมื่อกี้เป็นสัตว์ในฟาร์มถูกไหม farm animals อันนี้เป็นสัตว์ wild animals wild animals นะคะ เป็นสัตว์ป่านั่นเองนะคะ นักเรียนจะเคยเห็นพวกนี้อยู่ในป่าส่วนใหญ่แล้วนะคะลูก อ่าคำแรกนะคะ อ่า มันคืออะไรเอ่ยหมีแพนด้า แต่จริงๆคือหมีแพนด้าจะอยู่ในอาศัยในประเทศอะไรคะ จีนใช่ไหมลูก แพนด้านี้จะนิยมจริงๆอยู่ในป่านะคะลูก นั่นคืออ่าแพนด้า แพนด้า นะคะ ต่อมาตัวอะไรเอ่ย อ่า อันนี้เป็นปลาวาฬอ่าปลาวาฬภาษาอังกฤษว่าอะไร whale whale นะคะ ต่อมา อันนี้อะไรคะอ่ายีราฟนั่นเอง ยีราฟภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ giraffe giraffe นะคะ นี่อะไรคะ อ่า สิงโต สิงโตภาษาอังกฤษว่าไงคะ lion lion นะคะ อ่า ตัวนี้เมื่อกี้เพิ่งทายปัญหาไปแล้ว คืออะไรเอ่ย ช้าง อ่า ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยคะ elephant elephant โอเคค่ะ อู้ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรคะ ฮิปโป นะคะ ฮิปโป ตัวนี้นะคะ ฮิปโป ต่อมาค่ะ โอ้ อะไรคะ งูนั่นเองนะคะ งูภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย snake snake นะคะ อ่ะ ตัวนี้อาจจะบอกว่า โอ้ นี่คือเสือใช่ แต่อันนี้คือเสืออะไร อันนี้คือเสือที่วิ่งไวที่สุดเลย นั่นคือเสืออะไรคะ Cheetah cheetah นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าค่ะนะคะ ว่าเมื่อกี้ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะจำได้ไหมอ่ะดูตัวแรกก่อนนะคะอ่ะมาดูซิสัตว์ตรงนี้คืออะไร แพะใช่ไหมลูกอ่าแพะภาษาอังกฤษว่าอะไร แพะภาษาอังกฤษว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านักเรียนคิดในหัวสมองไว้เลยนะ คืออะไรนะคะอ่ามาดูเฉลยนะคะปึ๊บมาถูกไหมลูก ถูกไหมคะอ่าต่อมาค่ะ อะไรเอ่ย ม้า ม้าภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยนะคะ ม้าภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยอ่าลองดูกันนะคะอ่าอะไรคะ ได้ยังได้ยังอ่ามาดูเฉลยค่ะ โอเค ม้าคือ horse นะคะ horse ที่แปลว่าม้านะคะ ต่อมา อะไรเอ่ยอ่าสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยนะคะ ได้ยังคะ เอานะ one two three อ่า ได้ไหมลูกนะคะครูเชื่อว่าหนูจำได้แน่เลยอ่ะต่อมาค่ะ <coughs> อะไรคะอ่าปลาตัวนี้คือปลาอะไรคะปลาวาฬปลาวาฬภาษาอังกฤษว่าอะไรปลาวาฬภาษาอังกฤษว่าอะไรลูกจำได้ไหมเอ่ย เฉลยนะ one two three อ่าถูกไหมลูก whale นะคะ whale คือปลาวาฬอ่ะอ่ะมาดูตัวนี้อะไรเอ่ย เมื่อกี้บอกไปแล้ว เสือตัวนี้วิ่งไวที่สุด ภาษาอังกฤษคือตัวอะไรคะ ได้หรือยัง one two three เฉลยนะคะอ่า cheetah cheetah คือเสือชีต้านะลูกอ่ะคราวนี้ดูประโยคกัน ถ้านักเรียนจะถามว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไร สัตว์ตัวนี้คืออะไรนะลูก อ่ะ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย เป็ดใช่ไหมอ่ะ เวลา teacher ถามหนูนะคะลูก What's this? What's this? นี้คืออะไร เวลานักเรียนตอบครูต้องบอกว่า It's a duck. It's a duck. ครูจะบอกว่า spell the word please. Spell the word please. ให้สะกดคำสิลูก อ่า สะกดยังไง D U C K D U C K โอเคไหมลูกอ่าคำตอบมาดูนะคะ ตัวอย่างอันนี้คืออะไรคะ อ่า คือแพะใช่ไหมลูก อ่า แพะภาษาอังกฤษว่าอะไรจำได้ใช่ไหมลูก อ่า เวลาถามถามว่า what is what is นี้คืออะไร Is a goat อ่า มันคือแพะ Spell the word please อ่า ให้สะกดคำสิลูก G O A T G O A T โอเค อีกอันนะคะ นี่คืออะไรเอ่ย หอยทาก หอยทากภาษาอังกฤษว่าอะไรจำได้เนอะอ่า ดูนะคะ What is What is นะคะ อันนี้คืออะไร Is a snail. Is a snail. มันคือหอยทาก Spell the word please. ให้สะกดคำให้หน่อยนะลูก อ่า ดูสิ S N A I L snail นะคะลูก ที่แปลว่าหอยทาก อ่ะ คราวนี้หมดแล้วคุณครูมีงานให้ทำนะคะ คุณครูมีงานให้หนูทำนะคะสองงานนะคะ งานที่หนึ่งคือทำใบงานเรื่อง animals เดี๋ยวคุณครูจะส่งนะคะ ส่งไปในโพสต์นะลูกนะ แล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์ครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะ อันที่สองคือแบบฝึกหัด workbook นะคะ หน้า สิบสี่ คือเล่มนี้นะคะลูก อ่า เล่มนี้นะลูกนะ อย่าลืมส่งงานมาให้ครูนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูมีเรื่องแค่นี้นะคะ แล้วยังไงนักเรียนอย่าลืมส่งงานกลับมาให้ครูด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย